เชนเป็นรุ่นน้องอีกอยู่ตัวนี้ เอาเชนเว้าเบิ่งนี่ เอาเว้าเบิ่งนี่กำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่
เออกำลัง ครับ
เห็นไหมพี่ไอพี่เขาพูดดีมากเลย
ผมนะครับกำลังออกกำลังกายถ้าเบื่อเบื่อไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ
อืม
ออกกำลังกายกับ
กับคุณเชนเป็นรุ่นน้องด้วยอ่ะ อ่าโยกเข้าไปโยกเข้าไป นี่คือท่าพิสดารของไอเชน ไอเชนกับอะไรนี่ชื่ออะไรนะ น้องอะไรชื่อน้องอะไร อ๋อพี่ทีบ่ พี่ทีกับน้องเชน อ่า
อ่าสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับวันนี้
โหนตัวนี้
นี่ก็อยู่ออกกำลัง นะครับก็เต็มไปด้วยความสุขมากมายนะเออ
นู่น
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนแรกนะขับเรือดำน้ำเป็นไหม
อ่ะ นี่นี่นี่ชมหน้าไอชมหน้าหนุ่มเสียงหล่อ
เอา เอาแล้วขับเรือดำน้ำไม่เป็นเอาแล้วขับรถอะเป็นไหมขับรถถังเป็นไหม
เป็นครับ
อ๋อขับเป็นเนาะเรือดำน้ำขับไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อน
ได้
ขับเรือดำน้ำเป็นไหม
เป็น
แล้วรถถังอ่ะ
เป็น
เป็นหมด เป็นแบบไหนขับแบบไหนสอนหน่อยสิ
เป็นรถถังเป็นเรือดำน้ำ
ของคนนี้ มากเลย